มีหยังดอก ไปมันบ่มีหยังดอก
เอาสวัสดียามเช้าจ้า
สวัสดีพี่อ้าย
อุ้ย เอาเป็นยังไงน้องคิมหรือผมกระเซาะกระเซิงไปจังสิ
โอ้ย ข่อยถูกผีหลอก
อ๋อ ถึกผีหลอก เฮ้ย มันมีอยู่ติผีบ้านเฮามันมีอยู่ติ
ย่านเถอะเนาะวะ
อุ้ยเป็นตาย้านแต่ว่าแม่ง
แต่ย้านอีหลีอ้าย พากันแล่นแหม
โอ้ติ
ไอ้ย่านกลับมานอนบ้านอ้ายก็ได้เด้อน้องแพท
เฮ้ย ทาแป้งกูได้
คืนนี้เอาให้แล่นหางจุดตูดเลยเด้ออ้าย
มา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 
คอยแน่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 
ปากคุ้มหัวปากคุ้มหัวกูจะเอาให้มันจับไข่หัวโกนเลย
ไปไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ยังไง
อีหยังวะแล่นผ่านหลังกูไปอ่ะ
อีหยังไร
โอ้ยเฮ้ย
เป็นอะไรย่อมหินใส่คอยไหม
ฮะ เฮ้ย ตาย ว่าแม่นเท่าโดนเราตี
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ยอย่าแล้วครับโอ้ย
เอ้า เป็นหยังขึ้นหน้าตาจังสั่นนะอ้ายโดนผีหลอกมาติ
แม่ง อ้ายเจอผีหลอก
น่าจะเป็นผีตัวเดียวกันแน่นอน อันโตขาวๆหน้าเป็นเล่นยาวๆใส่แว่นหัวโลนๆน่ะแม่นบ่
ใส่แว่นพร้อมด้วยเอ้ย
แม่น
นี่แกล้งกันบ่เนี่ย
เอ้ากระไผ่ใส่ให้มันหลอกกันก่อนเนาะ
นี่แล้วให้ทุกแก่ท่านทุกนั่นถึงโต
โตคือหูวะ
โอ้ยคิดว่าหมู่ข่อยบ่ฮู้สติอ้าย มันเป็นจังไดไอ้แบงค์อยากให้หมู่ข่อยย่านหลายเป็นบ่
ไอ้ย่านแล้วไอ้พิษไปแล้วน้องแพทจ๋า
โอ้ยบักข้านี่ก็ย้านคักเนาะ เฮ้ยมึงเบิ่งพี่มึงเบิ่งกูพี่
ย้อนเจ้านั่นล่ะ
เมียจ๋า อายขอโทษนะจ๊ะ อายผิดไปแล้ว
ส่งคือ
ยกโทษให้อายหน่อยเนาะ
ให้มันหูแน่หอยเป็นไผ บักหัวล้านบักหัวล้าน